อากาศสดใสนะฮะไหนถ้ำตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมขอหาแป๊บนึงเนี่ยมันบั๊กอีกแล้วเนี่ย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 เกมกากแมวเนี่ยฮะเนี่ยนี่ดูแฮ่แฮ่ป่ะกระโดดไม่ได้นะฮะเนี่ยมันเป็นบล็อกผีอะไรสักอย่างเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคือเราจะแปะประตูทำเพื่ออะไรใช่ไหมฮะแปะแล้วเดี๋ยว monster มันก็ชอบเดินถูกทำลายอยู่ดีอ่ะ ดังนั้นประตูตรงนี้ผมโยนทิ้งเลยแล้วกันนะฮะ ฮัตชิว เอออันเนี้ยฮัตชิวจริง ฮัลโหล สวัสดีครับกลับไปครั้งสำหรับเกม Mini World กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะ เราจะมาลงเหมืองกันนะฮะ ซึ่งเหมืองที่เราจะลงเนี่ยฮะ ก็คือถ้ำที่อยู่ใต้ดินนั่นแหละนะฮะ คราวนี้เนี่ยฮะ แถวๆนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันมีถ้ำอยู่โอเคป่ะ เนี่ยแถวๆเนี่ยฮะ มันจะมีเสียง monster เนี่ยฮะ ค่อนข้างเยอะมากๆ มันต้องมีถ้ำแหละ และในขณะเดียวกันฮะ พื้นที่แถวนี้เนี่ยมันก็มีถ้ำจำนวนมากด้วยเช่นกันนะฮะ ข้างหน้าตรงนั้นก็อาจจะมีถ้ำก็ได้ ดังนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเตรียมตัวกันดีกว่านะฮะ โดยที่อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมเนี่ยฮะแน่นอนเราจะใช้ดาบที่ดีนะฮะ เรามีดาบที่ดีอยู่แหละฮะนี่ฮะเราจะใช้ดาบอันนี้เย่มันชื่อแร่อะไรนะ มิดลินใช่ไหมมิดมิดมิชลิน <laughs> อร่อยระดับสามดาว แล้วในตัวเราเนี่ยฮะก็มีมาม่าเยอะด้วยเช่นกันดังนั้นฮะเราเอามาม่าเก็บไปหน่อยละกันนะฮะงั้นเดี๋ยวมันจะแบบเออเยอะเกินไปนะฮะเราเก็บดาบไปนิดนึง แล้วก็ที่ขุดฮะนี่ฮะเรามีที่ขุดระดับเทพอยู่นะคราวนี้ฮะเราจะมาทำโคมไฟพิเศษกันอีกสักนิดนึงฮะซึ่งโคมไฟครับนี่โคมไฟเห็ดเรืองแสงแบบนี้เอ๊จะได้แบบสว่างนิดนึงนะฮะโอเคเราได้มาประมาณเท่านี้มันไม่น่าพอเดี๋ยวขอดูก่อนนะโอเคฮะเราก็มีหินค่อนข้างเยอะนะฮะเราก็ทำแบบนี้เฮ้ผมเพิ่งสังเกตอีกหนึ่งอย่างฮะ Mini World เนี่ยเวลาเราจะประสบอุบัติเหตุสิ่งมีชีวิตใช่ป่ะเราไม่ต้องตบเขาตรงๆก็ได้นะเนี่ยสมมุติเราฟันเขาอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยผมฟันอากาศเนี่ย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 เราไม่ต้องเล็งให้ตรงๆก็ได้ฮะอู้น่าสนใจพูดถึงแบบนี้เนี่ยฮะเวลาเราเล่นในมือถือเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายขึ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเราไม่ต้องเล็งตรงๆก็ได้คือถ้าศัพท์ทางด้านเกมก็คือปกติสิ่งมีชีวิตมันจะมี hitbox อยู่ใช่ไหมอันนี้เราไม่ต้องเล็งให้โดน hitbox ก็ได้เนี่ยเราก็แค่แบบเนี่ยฟันมั่วๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยฟันฟันฟันชอบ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 แค่เนี้ยฮะอู้ชีวิตดีดีแต่ถ้าเกิดสมมุติเราจะไล่ล่าปลานี่มันเป็นยังไงเนาะไหนดูสิฮะโอ้โหปลาเยอะมากเอ๊เนี่ยเราไม่ต้องฟันตรงๆก็ได้เนี่ยเนี่ยเราก็ฟันมั่วๆเนี่ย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 เห็นปะ <laughs> นี่แน่เนี่ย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 โอ้โหฟินเหลือเกินแบบนี้การหาอาหารทางทะเลนี่มันก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะแล้วเราจะทะเลาะกับปลาอีกนานไหมเนี่ยฮะเออเราขึ้นบกเลยละกันนะฮะคือทุกวันนี้เนี่ยอาหารมันก็เยอะจะตายอยู่แล้วเนี่ยไอเนี่ยอยากจะกินอะไรล่ะเนี่ยเนี่ยเออแป๊บนึงนะเนี่ยข้าวโพดก็มีนะฮะผลไม้บลูยักษ์ก็มีเออมันเป็นชื่อ item มันนะนะเนี่ยผลไม้สีฟ้าๆอันนี้ก็มีนะฮะผลไม้มีมีอะไรอีกอะฮะโอ้โหอาหารเยอะไปไหนฮ่าหมาป่าตาเขียวมาอีกแล้วขออนุญาตนะครับฮัทชิวซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำเลยแล้วกันนะฮะอุปกรณ์ก็จะมีตามนี้นะฮะมีที่ขุดดินที่ขุดเอ่อแร่อีเตอร์นิดนึงนะฮะมีดาบกากๆแล้วเราก็มีอ่ะที่ขุดดีๆด้วยเช่นกันนะฮะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะอร่อยมากเลยหิวแล้วก็มีที่ขุดแร่ดีๆนะฮะมีเตียงมีไฟโอเคอยู่ดีๆคือเขาอยากจะกลับก็กลับมาแบบนี้เลยนะฮะน้องเลสวัสดีครับไหนดูฮะเขาเขาโอ้โอ้ยโอ้ยจะได้ลงถ้ำไหมเนี่ยอ่ะเอาบะหมี่ให้เขาแป๊บนึงนะฮะอ่ะบาม่านะฮะไหนดูสิฮะเอาอะไรมาขายด้วยฮะ กระดูกแม่มดอันนี้ก็น่าสนใจแต่ก็แบบ อู้อันนี้ยิ่งน่าสนใจฮะแผนที่ภูมิประเทศเฮ้ยน้องเลเราอ้าวเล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 เราอ้าวนอนแล้วนะฮะ <laughs> เป็นเด็กอนามัยเหลือเกินเดี๋ยวขออนุญาตเบิกดาวมาแป๊บหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าเราขี้เกียจนะฮะเย่แล้วเราซื้อแผนที่ภูมิประเทศแป๊บหนึ่งฮะรู้สึกน่าจะเป็น Update ใหม่มั้งนะฮะแผนที่ภูมิประเทศถ้าเราคลิกขวากึ๊บ อู้ป่าดงดิบขอบคุณครับเออพิกัดมันไกลขนาดนี้เลยเหรอฮะอ่าเอาไว้ก่อนละกันกระดูกแม่มดก็คือเราสามารถใช้ในการรักษาพวกเอ่อไอ้นั่นได้มั้งนะฮะคนป่าอ่ะเรากดซื้อมาหน่อยละกันครับเย่อ่าเนื่องจากว่าเราขี้เกียจไปจัดการกับแม่มดอะนะฮะดังนั้นเราก็จะซื้อแบบนี้อ่า อันนี้ค่ำคืนปกติใช่ไหมฮะผมเริ่มรู้สึกหลอนวอยไนท์ <laughs> เจอวอยไนท์บ่อยจนหลอน
นอนด้วยนะครับนอนด้วยนะเย่
อ่ะระหว่างนี้ครับพ่อค้าเรายังไม่ตื่นเราไปลงถ้ำกันดีกว่านะฮะโอเคฮะเราเจอถ้ำตามธรรมชาติแล้วล่ะมั้งนะฮะใช่ไหมฮะนี่ไงถ้ำโอเค แต่ถ้าเกิดสมมติใครไม่เจอถ้ำก็ขุดลงไปมั่วๆนะฮะเดี๋ยวก็เจอถ้ำเองแหละคราวนี้เราต้องทำยังไงฮะเราต้องแปะไฟใช่ไหมอ่ะโอเคฮะเราก็จะเดินไปแล้วก็แปะไฟไปนะฮะสวัสดีครับโอ้โหเป็นถ้ำที่เอ่อมืดเหลือเกินอ่ะมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย นี่เราเดินมาไกลหรือยังฮะเราก็เดินมาไกลระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะนี่ฮะบ้านเราอยู่นี่ถูกต้องป่ะฮะตอนนี้ฮะจากบ้านของเราเราเดินแวบลงมาถึงข้างล่างตรงนี้เออเป็นการวาดรูปที่สวยนิดนึงอู้โอเคฮะแถวนี้มีทางลงด้วยน่าสนใจเนี่ยฮะเราลงถ้ำตรงนี้ดีกว่าครับอู้อ๋อฮะอ่ะอ่ะ อ่ะ มีแค่นี้เหรอมันต้องมีเยอะกว่านี้สิอ่าฝนตกอีกแล้วดีครับดี ฝนตกแบบนี้เออสดชื่นอย่างนี้ monster มันก็ออกมาสิฮะหน้า monster ออกมาแม่ monster เกิดเร็วดีเหลือเกินโอ้ด้านซ้ายตรงนี้มีป่าดงดิบด้วยฮะเรายังไม่อยากเข้าไปเขตป่าดงดิบอะไม่เอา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 เอาถ้ำธรรมดามันไม่มีบ้างเลยหรอ สรุปแล้วกลับมาที่บ้านของเราดีกว่านะฮะเรามาขุดถ้ำหากันเองนะฮะไม่รู้จะเดินทางไกลทำแมวอะไรอะเริ่มจากแถวๆนี้เลยผมรู้สึกว่าแถวนี้มันต้องมีถ้ำโอเคป่ะมันมันมันต้องมีวิธีการหาถ้ำแหละมั้งนะฮะเราใช้สัญชาตญาณนะฮะแล้วเราก็ขุดลงไปเลยครับขุดลงไปเลยฮะมันต้องมีถ้ำมันต้องมีถ้ำมันต้องมีถ้ำมันต้องมีผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะอ่าไม่แน่ใจว่าระบบเก่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าถ้าเกิดสมมุติเรากดปรับมุมมองแบบนี้เออ นิสัยไม่ดีเลย <laughs> นี่ฮะเราลงมาประมาณแบบนี้นะฮะแล้วเราก็แอบดูอีกนิดนึงนะครับนิสัยไม่ดีเลยครับไหนดูซิ โอเคครับมันคือทางลงถ้ำชั่วคราวนะฮะเราจะไปหาแร่อะไรนิดๆหน่อยๆมาดูกันซิว่าเราจะได้แร่อะไรบ้างจากการลงถ้ำครั้งนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้มันเป็นการใช้บั๊กนะฮะอ่ะแล้วเราก็ได้ยินเสียงน้ำเรียบร้อยโอเคมันจะต้องอยู่แถวๆนี้แหละมั้งนะฮะแถวๆนี้แหละฮะผมได้ยินเสียงน้ำอยู่เมื่อสักครู่นี้อ้าวหวัดดีมีตัวอะไรไหมถ้ามันมีตัวอะไรจ้าเอ๋ก็ขอโทษแล้วกันผมอาจจะตกใจเออสวัสดีครับ เต้ อีแต่เอ๋โอเคไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นขนาดนั้นนะฮะอ่าโอเคฮะมีแร่ต่างโลกด้วยนิดนึงอันนี้แร่อะไรน่าจะเป็นแร่มิดลินมั้งนะฮะแร่เหล็กอ่าต้องใช้ที่ขุดแบบนี้เท่านั้นใช่ฮะแร่มิดลินแฮ่รู้สึกข้างบนจะมี monster เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยหลายตัวเลยไอ้เจ้าบล็อกพลังงานควบแน่นอันนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีประโยชน์ยังไงแต่เราก็จะเก็บไปเพิ่มเติมสักนิดนึงนะฮะทำไมมันดูน่ากลัวจังเลยมันไม่มีตัวอะไรลงมาหาเราใช่ไหม ว้าว What the hell เฮ้ย เฮ้ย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 มันมาไงเฮ้ย เฮ้ยฮัลโหลแปะไฟสว่างขนาดนี้มันยังจะอ๋อมันลงมาจากตรงนี้เหรอเนี่ยอ๋อ โอเคให้ตายเถอะฮะมันจะไม่ลงมาเพิ่มเติมใช่ไหมอ่ะไม่รู้นะครับเราก็จะนอนมันตรงนี้แหละครับ ครั้งต่อไปเวลาลงถ้ำเนี่ยฮะเอาขวานมาด้วยนะเอาขวานมาเพื่ออะไรเก็บที่นอนเฮ้ยไอพวก monster ทั้งหลายมันเป็นตอนเช้าแล้วเฮ้ยหลับได้แล้ว โอ้ยคราวนี้ฮะเราอาจจะลงไปถ้ำที่ต่ำลงไปอีกสักนิดนึงนะฮะเราแอบดูซิมีถ้ำแถวนี้อีกหรือเปล่านั่นเด้ไหนไหนไหนมีถ้ำอีกป่ะฮะมีถ้ำมีถ้ำบางสิ่งบางอย่างที่มันดูบักบักข้างล่างนะฮะ monster เต็มเลยเราควรจะเลี้ยวขวาแล้วก็ลงไปข้างล่างแบบนี้ฮะอ่าฮะนี่ฮะเลี้ยวขวาแล้วก็ลงมาข้างล่างแบบนี้เนี่ยได้แร่ทองแดงนิดนึงอ่ะค่อยว่ากันฮะลงไปข้างล่างนี่ฮะอือลุยเซโย สวัสดีครับไหนดูซิข้างล่างนี้เป็นไงบ้างโอ้โอ้โอเคครับขนลุกขนลุกขนลุกขนขนลุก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 อื้อจืบอื้อจ่าอื้อจ่าอื้อจ่าอันนี้คือพืชอะไรเนี่ยผมเห็น Mini World หลายรอบแล้วมันมีไอ้พืชอันเนี้ยฮะมันอยู่ด้านล่างอ่ะหน่อไม้ หน่อไม้มัน หน่อไม้มันเกิดใต้ดินเหรอโอเคข้างหน้านั้นมีอะไรน่าตื่นเต้นอีกหรือเปล่านะฮะข้างหน้ามี monster ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนแรกผมว่าผมเห็น monster นะฮะแล้ว monster มันก็หายไปแล้วเออ ซึ่งตอนนี้ฮะเราก็ได้แร่ทองแดงมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อแล้วกันนะฮะเราจะต้องเอาแร่ทองแดงไปเผาแล้วก็ทำอีเตอร์ทองแดงอีเตอร์ก็คือที่ขุด pickaxe นั่นแหละแล้วก็ทุบเย่มีสีมีอ่าฮะอ่าฮะได้ยินเสียงไข่ระเบิดแล้วรู้สึกหลอนชีวิตยังไงก็ไม่รู้ไหนดูซิเราสามารถไปตรงอู้แหละอ่ารู้สึกเราจะเจอมนุษย์แกนโลกอีกแล้วนะฮะอ่า มันต้องมีถ้ำเพิ่มเติมแถวนี้แน่ๆผมเชื่อบริเวณตรงนู้นฮะบริเวณตรงนู้นมีมนุษย์แกนโลกสองตัวแค่ตัวเดียวเราก็แย่แล้วอันนี้คือสองตัวโอเคขุดไปข้างหน้าอีกนิดนึงครับไหนดูซิโอ้มันมืดเหลือเกินแต่เอ๋อ้าโอเคครับทะลุเรียบร้อยโอ้โอ้ อู้อู้ไอ้จ้า <laughs> ไม่ดีครับไม่ดีเดี๋ยวเราลงมาหนึ่งระดับแป๊บหนึ่งนะฮะเราลงมาตรง นี้นะฮะลง นี้อ๋อ ไหนดูสิฮะเราจะสู้ monster ได้ไหมสวัสดีครับเอ้ยจ้าเอ่อโอ้โหตาเอ๋ <laughs> ประจันหน้าเลยมันไม่น่าจะเป็นอะไรที่ดีสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดเราทุบตรงนี้เราจะจะเอ๋เขาไหมได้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 ไหมเราสามารถฟันเขาได้ไหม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 อ่ะมาลองดูมาลองดูเข้ามาใกล้กันอีกนิดนึงฮะเข้ามาใกล้อีกนิดนึงเข้ามาใกล้อีกนิดนึงเออมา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 ขยับขยับเข้ามาสิกระแสไม่โดนอีกเอาดิต่างคนต่างฟันกันไม่โดนเอาดิ เอาดิมาดูสิใครจะตายก่อนกันมาดิเอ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 าดิเราทำแบบนี้ได้ไหมถ้าเกิดเราทำแบบนี้แล้วเราอย่างนี้เออเออโอ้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 เจ็บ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 ตายแมวตายแมวตายแมวอุ้ยโหดร้ายจังเลย นี่แน่เอ้ยนี่นี่มนุษย์แกนโลกจ๋ามาเร็ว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 มาสู้กันเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคฮะเราเก็บของเรียบร้อยครับ <laughs> เก็บของเรียบร้อยครับรู้สึกมันมีกี่ตัวเนี่ยเอ้าสวัสดี น่ากลัว เออมาสิเย้มาจินี่มาเร็ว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 ขอตัว ว้าวเจ็บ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 ว้ายมาม่าจ๋าช่วยด้วยโอเคฮะมนุษย์แกนโลกกลับมาเอ้ย นี่ผมกินมาม่าอัดเข้าไปเลยนะเนี่ยมา โอ้โหคือมันก็ชอบมาตอนที่เราไม่ได้ตั้งหลักนะเอามาสิเออเออตายแมวไม่เอาครับเราเกิดต่อครับมาทำไมฟันไม่โดนอ่ะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกม เกมเป็นไรอ่ะเฮ้ย โอเค อุ้ยกว่าจะตบ monster แต่ละตัวได้นี่ชีวิตลำบากดีฮะโอเคยึดไปได้อีกหนึ่งถ้ำนะฮะข้างหน้าตรงนั้นมี monster เพิ่มเติมด้วยอ๋อเย่อู้ตกใจอู้แร่อะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน แร่อะไรไม่รู้นี่แหละฮะเป็นถ้ำที่ใหญ่และน่าสนใจโอ้มันมีหอกด้วยเอ้ยอ้า ช่วยด้วย <laughs> เขามีหอกเขามีหอกเขามีหอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมากลับมาตั้งหลักก่อนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอุดตรงนี้ก่อนอุดก่อนอุดก่อนยังไม่สู้ยังไม่สู้นะฮะเราไม่มีอุปกรณ์โจมตีระยะไกลไหนดูซิตรงนี้มี อะไรอีกไหนดูซิมีอะไรอะค้างคาวเหรอไม่แล้วปัญหาคือ monster มันมาจากไหนมันมาจากข้างบนใช่ไหมน่ากลัวตายเถอะฮะโอ้ monster มันเยอะดีจังเลยฮะข้างบนเป็นไงบ้างสวัสดีครับอ่ะข้างบนตรงนี้มี monster อ่ะนิดนึงเออเออเย่อ่ะถ้ำมันก็ค่อนข้างใหญ่ฮะแปะไฟไปเรื่อยๆครับเรียบร้อยโอเคทางตันเรียบร้อยฮะคราวนี้ฮะเราก็ขุดแร่ที่หายากแบบนี้นิดนึงและก่อนที่เราจะขุดแร่อันนี้จำเอาไว้นะฮะมันมีโอกาสที่ monster แปลกๆมันสามารถโผล่มาได้นะฮะเกมมัน bug อะไรเนี่ยแป๊บนึงนะอ่ะไม่รู้แหละคราวนี้ฮะเราจะขุดแร่นะฮะอาจจะมีโอกาสที่ monster ออกมาโอเคป่ะหนึ่งสองสาม เออโอเคฮะไม่มีคือที่ผ่านมามันมี monster ไงคราวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะมี monster เปล่าวะอ่ะลองดูอีกรอบหนึ่งนะฮะหนึ่งสองสามฟึบ โอ้โอเคฮะ monster ไม่มีนะฮะ monster มีไหมว้าวว้าว เออโอเคครับ monster ยังเกิดเหมือนเดิมโอเคทางนี้เคลียร์เรียบร้อยครับถ้ำของเราก็ลงมาลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วไหนดูซิเราควรจะไปทางไหนต่อเราลงไปข้างล่างหรือตรงไปดีเนาะข้างบนมี monster อีกแล้ว อ่ะมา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 ตามมาตามมาตามมา Come on come on come on โอ้ baby ไหนดูซิมี monster ไหมนะฮะ monster ไม่มีอ้าวแย่โอ้โอเคฮะมันเป็นถ้ำทะลุไปถึงข้างนอกด้วยคือถ้าเกิดเราอยากจะออกถ้ำก็ออกตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะเราลงไปกันต่อไหนลองมาฝั่งนี้ซิดีนะเราทำไฟมาค่อนข้างเยอะเนี่ยฮะเราจะได้แบบขุดเหมืองอย่างเมามันนะฮะข้างบนนี้แร่อะไรอะแร่อะไรอะ แร่ถ่านเหรอไม่ใช่มั้งอ่ะไม่รู้เหมือนกันจึ๊บเอ๊ะ อ๋อมันคืออ๋อมันคือแร่ทองแดงแหละมันแค่บั๊กเฉยๆ <laughs> มันแค่บั๊กแสงเฉยๆอ๋อนึกว่ามันมีแร่ใหม่แล้วเรา Update ไม่ทันนะฮะอ่ะคราวนี้ฮะเรามาเต็มตัวตื่นเต้นกันอีกรอบนึงคือจึ๊บโอ้โหตัวตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ไอ้ระบบฟันสิ่งมีชีวิตอันใหม่เนี่ยฮะมันทำให้เราสู้กับ monster ได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะอันนี้ชอบครับปรับปืมตบมือครับตบมือ ทำแบบนี้นี่คือไม่ซ้ำกับ Minecraft แน่นอนผมว่านะไอ้เจ้าภาพสวยเนี่ยฮะถ้าเกิดเราลงเหมืองเนี่ยฮะเราไม่ควรเปิดภาพสวยแป๊บนึงนะมันมันเปิดยังไงแสง dynamic เหรอไม่ใช่ flashlight แสงสะท้อน God ray มันเปิดอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะอ่ะเนี่ยฮะพอเราปิดเงาปุ๊บการลงถ้ำเนี่ยฮะโอ้มันสบายขึ้นเยอะเลยเพราะถ้าเราเปิดเงาเนี่ยฮะฟึบเห็นป่ะฮะมันก็จะค่อนข้างมืดเอาเงาออกไปก่อนละกันนะฮะมาตื่นเต้นกันดีกว่าหนึ่งสองสามปิ้วตื่นเต้นอีกแล้วจ้าตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นตื่นเต้นกันต่อครับตื่นเต้นโอ้ยอ รู้สึกของในตัวเราจะเต็มใช่ไหมนะฮะอ่าเอาอะไรทิ้งดีเอาอะไรทิ้งดีนั่นเด้เอาเห็ดยนต์ทิ้งไปข้างล่างตรงนี้มีอะไรตื่นเต้นอีกไหมไหนดูซิลงมาได้แค่นี้แหละมาเรามาตื่นเต้นกันต่อครับเราก็ขุดแบบนี้นะฮะแล้วก็มี monster นี่แน่เออเย่เราจะลงไปอีกไหมเราลงไปอีกได้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ความสูงสามสิบเอ็ดโอเคป่ะฮะเลขสามสิบเอ็ดตรงนี้เราลงไปได้ถึงประมาณเลขศูนย์นั่นแหละแต่ของในตัวมันเต็มแล้วอะ แล้วก็ไฟส่องแสงสว่างของเราฮะก็เหลืออยู่แค่ประมาณแปดอันด้วยเช่นกันอ่ะเราขุดทางเอาไว้สักหน่อยแล้วกันขุดทางเอาไว้เฉยๆเดี๋ยวเราไปเก็บของแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามาลงถ้ำใหม่กันอีกรอบนึงไงเอออู้ลงไปได้เยอะเลยอ่ะนี่นี่นี่ฮะมาตรงนี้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 ฮะอู้จัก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 อู้จักจักจักอ่ะลองดูฮะอ่านี่ฮะมีทางลงต่อไปครับสวัสดีครับซึ่งถ้ำอันนี้มันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยฮะไอ้ยา โอ้นั่นคือลาวาใช่ไหมฮะนั่นคือลาวาใช่ไหมลาวาไม่ไหลด้วยนะฮะลาวาบักโคตรเทพตบมือ monster อยู่ตรงนี้ไอ้ยามันติดอะไรเนี่ยโอเคครับผมว่า Mini World มันต้องมีอะไรแมวแมวเกี่ยวกับบล็อกที่เรามองไม่เห็นละมั้งเนี่ยเรา มันติดหัว เนี่ยดูนะดูนะดูนะเนี่ยตึ๊ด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 อ่ะได้แล้วล่ะน่าจะเป็นบล็อกพิเรนอะไรสักอย่างคือแถวเนี้ยฮะผมสู้ได้หมดฮะยกเว้นมนุษย์ด้วยโอเคครับแล้วก็หอกด้วยครับผมไม่สู้ฮะโอเคไฟเราหมดแล้วนะ บ ฟึบอุ้ยเพิ่งเห็นฮะโคมไฟสามารถแปะกับหลังคาอย่างนี้ได้ด้วย Minecraft ทำได้เปล่า Minecraft ทำได้เปล่า <laughs> แซวนะแซวแซวอ่ะเดี๋ยวขุดแร่ทองแดงพวกนี้กลับไปบนบ้านด้วยแล้วก็แร่เหล็กอย่างนี้อ๋อฮะและมันก็เป็นค่ำคืนสีม่วงนะฮะอ่า Void Night ซะด้วยเดี๋ยวค่ำคืน Void Night เนี่ยฮะเราจะรีบนอนข้ามไปเลยละกันคือเราอยู่ในถ้ำเนี่ยแล้วถ้ามันเป็น Void Night เนี่ยดูควันสีม่วงมาแล้วค่ำคืน Void Night ในถ้ำเนี่ยฮะมันไม่น่าจะเป็นอะไรที่ดีสักเท่าไหร่นะโอเคเรารีบออกจากที่นี่กันดีกว่านะฮะเราออกจากที่นี่นะฮะโอ้ยรีบรีบรีบเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านกันดีกว่านะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายนะฮะเรากลับไปได้ละมั้งนะฮะพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินซึ่งถ้ำแถวนี้เนี่ยมันน่าสนใจเดี๋ยวเราค่อยมาลงกันต่อเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งครับนี่ฮะเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับอากาศสดใสนะฮะไหนถ้ำตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมขอหาแป๊บนึงเนี่ยมันบั๊กอีกแล้วเนี่ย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 เกมกากแมวเนี่ยฮะเนี่ยนี่ดูแฮ่แฮ่ป่ะกระโดดไม่ได้นะฮะเนี่ยมันเป็นบล็อกผีอะไรสักอย่างเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เนี่ย คราวนี้คือเราจะต้องเนี่ยแปะบล็อกไปอย่างนี้แล้วก็ทุบทีนึงเพื่อเอาบล็อกผีออกไป อันนี้คืออยู่ตรงไหนฮะอันนี้คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองอ๋อน่าสนใจสวัสดีพวก monster ทั้งหลายเออจ้าอาจารย์ในมือเขาถืออะไรด้วยฮะ เอ๊ะอ้าวของเต็มเนี่ยอย่างตรงเนี้ยฮะมันก็มีบล็อกผีอยู่ซึ่งผมก็ไม่สามารถเดินได้เนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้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 ยเนี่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 ยเห็นป่ะผมยืนอยู่กลางอากาศโอ้เท่เหลือเกินคราวนี้ฮะเราก็ต้องวางบล็อกไว้ที่พื้นอย่างนี้ป่ะแล้วก็ทุบออกทีนึง ไม่หายแฮะหรือเราแปะอย่างนี้แปะอย่างนี้แล้วก็ทุบทุบ เอ๊ะต้องทำยังไงทุบออกเหรออ่ะทุบออก วางวางวางมันจะทำยังไงเนี่ยเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยเฮ้ยเราจะเอาบล็อก bug bug ตรงนี้ออกไปยังไงเนี่ยใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกทีสิเนี่ยพอเราเริ่มเล่น Mini World เยอะๆเราก็จะเริ่มเจอ bug นะฮะซึ่งมันเป็น bug ที่ปัญญาอ่อนมากแล้วผมก็กำลังจะด่ามันแล้วนะเนี่ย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 เท่เหลือเกินทำไงอ่ะถ้าเกิดสมมติเราโยน item สมมตินะเราโยน item item มันก็ไหลลงไปข้างล่างเลยอ่าเอาละ <laughs> เอาละเดี๋ยวเรามาเผาแร่กันดีกว่านะฮะซึ่งการเผาแร่เนี่ยฮะเออเราจะใช้เตาเผาอันนี้จริงเหรอถ้าจำไม่ผิดเนี่ยฮะมันจะมีเตาเผาที่ดีกว่านี้นะเนี่ยถ้าเรามาที่เตาหลอมใช่ป่ะฮะนี่มันก็จะมีเตาหลอมทองแดงอย่างนี้อ๋อ แล้วก็มีเตาหลอม มิมิสลินแต่ว่า quest ด้านซ้ายตรงนี้มันก็ให้เราทำแร่ทองแดงก่อนอะโอเคทำแร่ทองแดงก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวเขาจะงอนเก็บของนะฮะของในตัวมันเยอะเหลือเกินครับนี่ครับของของลกมากลกมากลก ค่ำคืน Void Night มาแล้วใช่ไหม <laughs> มาแล้วใช่ไหม <laughs> นอนครับ แน่นอนครับเราไม่สู้นะฮะมันคือต้นอะไรเนี่ยผมสงสัยมานานแล้วเรามาลองปลูกกันดูดีปะลองปลูกดูนะฮะมันคือต้นอะไรสมมุติเราปลูกแบบนี้นะฮะแล้วเราแปะเข้าไปอะ มันทำยังไงมันไม่ได้ปลูกแบบนี้หรอเดี๋ยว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 หรือว่ามันต้องพรวนดินแป๊บหนึ่งนะฮะพรวนดินอย่างนี้อย่างนั้นเหรอไหนดูซิชึบชึบมันทำอะไรได้เนี่ยเฮ้ย hello world คือเราปลูกอย่างนี้ก็ไม่ได้ปลูกอย่างนี้ก็ไม่ได้เฮ้ หรือเราต้องปลูกในน้ำหนักกว่าเดิมอีกเนี่ยแล้วเราก็ได้ไอ้เจ้านี่มาด้วยเช่นกันเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเราแปะที่พื้นได้ไหมฮะเราแปะโอ้ อะไรเนี่ยกุ้ยตุ้ยฮะ ตู้ตู้กุ้ยตู้กุ้ยกุยตู้กุย ตู้กุย <laughs> พยายามออกเสียงให้มันเป็นภาษาจีนเราปลูกได้ไหมเราปลูกได้ไหมขอลองดูแป๊บหนึ่งนะฮะสมมุติเราเอามาที่โต๊ะคราฟอย่างนี้แล้วเรามาที่เมล็ดพันธุ์ไหนมันทำอะไรครับอ๋อนี่ไงครับหน่อไม้อ้าวโอเคให้ปลูกบนบล็อกหญ้าก็ได้บล็อกดินก็ได้หินก็ได้อ่า อ่ะไม่รู้แหละลองดูซึ่งอันนี้คือเมล็ดหน่อไม้นะฮะเราจะต้องปลูกในที่มืดจริงเหรอถ้าปลูกที่แสงสว่างมันจะด่าเราไหมปลูกที่สว่างไม่ได้ด้วยสงสัยจะต้องปลูกที่มืดนะฮะแต่ถ้าปลูกที่มืด monster มันจะออกมาไหมอ่ะอ่ะสมมติเราปลูกตรงนี้เราเราเราแปะตรงนี้ปลูกไงฮะปลูกงี้ได้ไหมเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนคือพืชใน Mini World มันก็เยอะเหลือเกินแล้วไอ้ตู้กุ้ยอันนี้เนี่ยฮะเอาไว้ทำอะไรคือถ้าเกิดสมมติเราแปะไว้แบบนี้เนี่ยฮะมันจะงอกสูงขึ้นจริงหรือเปล่าเฮ้ อ่าไม่รู้นะฮะมารอดูคราวนี้ฮะเรามีแร่ทองแดงแล้วใช่ไหมฮะเรามาทำที่ขุดกันดีกว่าฮะตาม quest ด้านซ้ายตรงนี้เลยนี่ฮะเราก็ทำที่ขุดทองแดงโอเค แล้วก็ทำประตูไม้ซึ่งประตูไม้เอาจริงๆฮะประตูไม้เป็นอะไรที่ไม่มีประโยชน์ซะเลยโอเคฮะเราก็ทำประตูไม้เบาแบบนี้นะฮะมันให้เรา craft กี่อันเนี่ยเอาให้ craft อันเดียวนะฮะแล้วเราก็วางแบบนี้เออแค่นี้พอแหละพอแล้วไม่ใช้หรอกคือเราจะแปะประตูทำเพื่ออะไรใช่ไหมฮะแปะแล้วเดี๋ยว monster มันก็ชอบเดินทุบทำลายอยู่ดีอ่ะ ดังนั้นประตูตรงนี้ผมโยนทิ้งเลยแล้วกันนะฮะ ฮัตจิ้ว เอออันเนี้ยฮัตจิ้วจริงและ quest ต่อไปฮะให้เราทำอะไรเนี่ยกองไม้ มันคือรั้วใช่ไหมคือเราต้องพยายามแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาไทยใช่มันคือกองไม้จริงๆฮะมันให้เราทำสิบอันใช่ไหมอ๋อฮะมันเป็นรั้วไม้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อ้าวโอเค เออมันก็คือรั้วดีๆนั่นเองอ่ะอ่าแล้วเราก็สามารถที่จะแบบเออคลิกขวาแบบนี้ให้มันเชื่อมถึงกันได้อ๋อ เกือบจะมีประโยชน์นะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีประโยชน์ดังนั้นทุบไปก่อนอันนี้เจอข้อติของ Mini World แล้วนะฮะขออ่ะฝนตกอีกแล้วนี่ฮะถ้าเกิดสมมติเราแปะรั้วแบบนี้ อ๋อเราแปะรั้วอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราทำแบบนี้ฟึบน่ะรั้วเชื่อมถึงกันใช่ไหมเราแปะแบบนี้ รั้วเชื่อมเนี่ยมันใช้ไม้ไปด้วยนะฮะแล้วฝนมันก็ดังเหลือเกินหลีเสียงแป๊บเนี่ยฮะแล้วคราวนี้พอเราทุบเนี่ยเราไม่ได้ไม้คืนนะฮะไม้มันเสียไปเลยอ่ะ โยนทิ้งไปก่อนละกันนะฮะ คราวนี้ฮะเราจะต้องทำประตูรั้วไม้ประตูรั้วไม้นะฮะขาดเชือกอ๋อ อ่ะเบื้องต้นฮะเราทำเชือกแบบนี้ก่อนฮะแล้วก็ทำประตูรั้วไม้แบบนี้ฮะแล้วเราก็วางเป็นพิธีฮะวางแบบนี้เย่แค่นั้นแหละฮะแล้วก็ทุบออกครับพอและ quest ต่อไปฮะรูปปั้นหินลึกลับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือจุด save เราดีๆนั่นเองแล้วเราก็ต้องมานั่งหาในโต๊ะ craft เนี่ยแอ อ่ะนี่ฮะเจอเรียบร้อยครับหินลึกลับนะฮะแล้วเราก็วางนอกบ้านนะฮะวางไว้แบบนี้เป็นพิธีละกันเอ๊ะซึ่งรูปปั้นหินอันนี้เนี่ยฮะถ้าเกิดเราใส่ดาวเข้าไปเนี่ยฮะกดให้ดาวเข้าไปแบบนี้นะฮะกดนะกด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  ปึ๊บแล้วหลังจากนั้นครับมันก็จะมีหัวใจไม่ใช่มันก็จะมีปีกแบบนี้ก็คืออันเนี้ยคือจุด save เราแล้วหลังจากนั้นฮะเราก็ไปหาหนังอ่อนนิดนึงซึ่งหนังอ่อนโอ้ยเต็มบ้านเต็มเมืองหนังอ่อนอยู่นี่ใช่ไหมฮะอ่ะโอเคครับเราก็ได้เรียบร้อยแล้วก็ทำอุปกรณ์อุปกรณ์สวมใส่ทองแดงเชียซึ่งทองแดงว้าไม่พออ่ะเรา craft เลยแล้วกันนะฮะแบบนี้อ๋อ แล้วก็ใส่สักนิดหนึ่งเอ๊ะอะไรเนี่ยค่ำคืน Void Night อ่ะค่ำคืน Void Night เอานอนดิครับนอน เป็นค่ำคืนที่เราจะไม่ยุ่งนะฮะแล้วฝนก็ยังไม่หยุดตกหยุดได้แล้วจากนั้นฮะ quest เขาก็จะให้เราทำหอกทองแดงซึ่งไอ้ย่าทองแดงเราเหลืออยู่ไหมเนี่ยทองแดงเราเหลืออยู่อันเดียวว้าหอกทองแดงทำยังไงเนี่ยหอกทองแดงคือต้องใช้ทองแดงสามอันไข่ระเบิดมันจะไม่โจมตีเราใช่ไหมไข่ระเบิดจะไม่โจมตีเรานะฮะโอเคครับดีแล้วคือทำไมผมต้องเช็คบ่อยเพราะว่ามันระเบิดได้ไงถ้าเกิดวันดีคืนดีเนี่ยมันเป็นไพโบล่าขึ้นมาเปลี่ยนใจอย่างเงี้ยทำไงอะฮะเดินเดินอยู่ระเบิดตุ้มนะฮะบ้านหายไม่เอาคราวนี้ฮะเรามาทำเตาหลอมทองแดงกันดีกว่าโอเคป่ะฮะซึ่งเตาหลอมทองแดงเนี่ยเอ่อ คราวนี้ฮะเรามาทำทองแดงเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงละกันเออน่าเราทนใช้เตาอันนี้ไปก่อนนี่ไงครับสูตรครับอาหารมันอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ยเราสามารถดูได้ไหมสูตรครับเอ่อ เอ่อส่วนผสมดูได้ไหม นี่ไง โอ้มันเหมือนจะบอกส่วนผสมที่ดีนะแต่ผมก็ไม่รู้วิธีการคราฟมันอยู่แป๊บหนึ่งนะเมนูอาหารมันมันไม่เฉลยด้วยอ่ะคือเราจะต้องมานั่งเดาเองนะเนี่ยว่ามันคืออะไร Mini World นะฮะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้คราวนี้ฮะเรามาทำโต๊ะ craft เพิ่มเติมสักนิดนึงนะฮะเราเอาโต๊ะ craft วางไว้อย่างนี้อ๋อฮะแล้วเราก็มีไอ้เจ้าผลึกอันเนี้ยมันมันมันเรียกว่าอะไรอะมามันเรียกว่าอะไรอ่านชื่อ item แป๊บ ผลึกการสร้างอ่ะนั่นแหละฮะเราก็คลิกขวาแบบนี้ เราเอาโต๊ะ craft เอาไว้หลายๆที่เลยโอเคป่ะฮะชีวิตมันจะได้สบายไว้แถวๆนี้นิดนึงนะฮะอ๋อเราก็ผลึกการสร้างวางเข้าไปโต๊ะ craft ไว้ตรงไหนอีกดีฮะโต๊ะ craft ไว้ตรงนี้ครับเฮ้แปะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ฮะแล้วเราก็สามารถทำหอกทองแดงได้เย่ซึ่งถามว่าเราจะใช้ไหมก็คงไม่มั้งนะฮะอ่ะสวยและเอาชนะทูตแห่งความว่างเปล่า อ๋อ เราเพิ่งเอาผลึกมาครับเป็นโต๊ะครับแบบนี้ ระหว่างนี้ครับเก็บของรางวัลอ่ะนี่ครับเก็บของรางวัลเก็บของรางวัลอ่ะเก็บของรางวัลรู้สึก quest ใน Mini World มันเยอะดีนะนี่ฮะรับของรางวัลนะฮะรับของรางวัลนี่อีกฮะรับของรางวัลโอ้โหรับของรางวัลรับของรางวัลรับของรางวัลอันนี้คือโล่ใช่ไหมฮะเอามาแปะไว้เป็นที่ระลึกอ่ะนี่ฮะโอ้โหโล่มันอลังการเกินไปไหมเนี่ยอ่ะแปะไว้ก่อนแล้วกันแปะไว้ก่อนนะฮะแล้วก็แบบนี้เอ้ามันดูน่ากลัวไปไหมเนี่ยเอามาแปะไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าเฮ้ยมันคืออนุสรณ์เรานะเฮ้ยคราวนี้เนี่ยไอ้เจ้าหอกอันเนี้ยถ้าเกิดเราคลิกขวาแล้วเราโยนปิ้วไปแบบเนี้ยแล้วปัญหาคือหอกเรามันไปเลยไงแล้วเราก็ต้องตามมาเก็บแบบเนี้ยแล้วก็แบบโยนอีกรอบหนึ่งเอ้ย ไม่เลวสรุปไอ้เจ้าพืชอันนี้มันทำอะไรได้เนี่ยฮะมันเป็นพืชชนิดเดียวกันกับกุ้ยช่ายป่ะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวข้องกันเลยอ่ะไม่รู้แหละผมแปะตู้กุ้ยไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเพิ่งเห็นว่าเราได้อนุสรณ์มาเยอะมากเลยฮะนี่ก็อนุสรณ์นะฮะนี่ก็อนุสรณ์นะฮะอ่ะนี่ก็คือไอ้เจ้านี่ครับนี่ก็คือไอ้นี่ฮะโอ้เยอะดีจังและในคลิปนี้ฮะเราก็ได้ลงถ้ำเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราจะไปลงถ้ำกันต่อครับยังไม่จบฮะเรายังไปไม่ถึงบริเวณด้านล่างสุดของโลกดังนั้นฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบาย ถ้าชอบซีรีส์เอาชีวิตรอด Mini World อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย